วัสดีเพื่อนสุขุสุขคนครับผม แดดออกแล้วครับ แดดออกแล้ว ยามมื้อเช้านะครับ ออกมาหน้านะครับ มารดน้ำผักจักหน่อยก่อนครับผม ครับเดี๋ยวเราไปตักน้ำ วันนี้เขาก็จะมา ตักน้ำ รดน้ำผักก่อนเนาะครับผม นี่ก็สิเป็น ผัก ที่เฮาสิ รดน้ำนะครับผม เอามา ผสมก่อนครับผม มาผสม ฮอร์โมน จักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมฮอร์โมนจักหน่อยกันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มารดน้ำผักครับผมมื้อนี้ รดน้ำ ผักจักหน่อยนะครับผม เป็น ผัก ปลูกไม้ครับผม นี่ครับผม กำลังงามเลยครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับผม เริ่มขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาผสม ฮอร์โมนจักหน่อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเริ่มหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณ304นะครับผม มารดน้ำผักจักหน่อยครับมื้อนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่เข้ามาทักทายครับ เดี๋ยวผมสิให้ ประแจไว้เอาวะครับ เอาประแจวะครับ รอ เพื่อนๆนิดนึงนะครับผม ขอบคุณนะครับ ยังไงผมก็ ขออนุญาตให้ประแจไว้นะครับผม เดี๋ยววันหลังจะได้รู้นะครับผมว่าเคยมาแล้วเนาะครับผม ขอบคุณนะครับ ตอนนี้มารดน้ำผักก่อนครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง5ท่านนะครับผม เดี๋ยวไปตักน้ำอีกจักหน่อยก่อนครับ อากาศ ยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ก็สิเย็น หน่อยหนึ่งเนาะครับ หน่อยหนึ่งนะครับยังบ่ทันเย็นหลายครับมื้อนี้ หน่อยหนึ่ง มีอากาศเย็นหน่อยหนึ่งครับมื้อนี้ ถือว่ามื้อนี้ยังบ่เย็นเท่ามื้อวานเนาะครับ มื้อนี้ก็เริ่มดีขึ้นเนาะครับมื้อนี้ บ่เย็นเท่ามื้อวานเนาะครับมื้อนี้ เย็นสบายดี <laughs> ครับผม อากาศเย็น มีแดดออกจักหน่อยเนาะครับตอนนี้ แดดออกจักหน่อยหนึ่ง ก็สิมา รดน้ำ ผัก รดน้ำ ต้นกล้วยจักหน่อยเนาะครับผม นิดๆหน่อยๆนะครับผม เพราะว่า อากาศ ยามมื้อเช้านี้ สดชื่นดีเนาะครับก็เลยมา รดน้ำผักจักหน่อยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทั้ง7ท่านเลยครับผมที่เข้ามา ทักทายเข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวผมไป ตักน้ำมารด ให้เขาอีกก่อนครับ ขอบคุณนะครับผมคุณ รู้แต่304ชื่ออะไรเนาะครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายครับผม รดน้ำให้เขาจักหน่อยก่อนครับ เพราะว่า พอฮอดยามเว็นนี่เนาะครับ แดดกะแฮงแหน่จักหน่อยเนาะครับ รดน้ำให้ชุ่มก่อนครับ รดให้ชุ่มไปเลยนะครับ แดดแฮงแหน่จักหน่อย พอเอามาปลูกไว้ เพื่อได้กินเนาะครับผม เพื่อได้กิน เอามาปลูกมาหว่านไว้ มะม่วงเฮาเริ่มจะเป็นดอกแล้วครับนี่ครับ เริ่มจะเป็นดอกออกมาหลายแล้วครับนี่ครับ มะม่วง เดี๋ยวเรามารดน้ำให้มะม่วงจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับผม มารดน้ำให้มะม่วงจักหน่อยนะครับ ตอนเช้าๆนี่ อ๋อครับผม 304 นะครับผม ขอบคุณนะครับ เรียกง่ายๆ <laughs> เรียกง่ายๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม เข้ามาทักทายมื้อนี้นะครับ อากาศยามมื้อเช้า กำลังขึ้น อ๋อ กำลังขึ้นใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมเสร็จจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายนะครับผม อีกไม่นานครับ อีกประมาณจัก 3 นาทีเนาะครับ อีกประมาณจัก 3 นาที เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปทักทายให้เด้อครับผม มะม่วงติดช่อ แม่นอยู่ครับ ระยะตอนนี้กำลังสิเป็นดอกครับ เริ่มจะเป็นดอกแน่แล้วครับตอนนี้ กำลังขึ้นแม่นบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีครับ กินทุกที่นะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายครับผม มื้อนี้ก็ออกมานาเนาะครับ มารดน้ำให้ผักเนาะครับผม รดน้ำผัก รดน้ำมะม่วงจักหน่อยก่อนครับ เริ่มสิเป็นดอกแล้วครับ มะม่วงเขากำลังเป็นดอกเนาะครับ รดน้ำให้เขาจักหน่อยก่อนครับ เริ่มจะเป็นดอกหลายแล้วครับนี่ เริ่มหนาตาขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เฮาฉีดยาป้องกันไว้ก็ดีขึ้นเนาะครับ ยังบ่เห็นแมลงเนาะครับ ถ้าหากเห็นก็สิเห็นน้อยเนาะครับ ตัวสองตัวครับ แมลงสร้าง มักมาตอมดอกบกม่วงของเฮาครับ ผักกำลังขึ้นแม่นบ่ครับ <laughs> หนาวหนาว หนาวหนาวก็สิแน่ล่ะครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยจั่งค่อยสิลุกขึ้นมาเนาะครับ <laughs> แต่ตอนนี้เนาะ ระยะตอนนี้อาจสิเช้าอยู่เนาะครับผม อาจยังไม่ตื่นเนาะครับ อีกสัก 1 นาทีเนาะครับผม อีกสัก 1 นาทีเดี๋ยวรดน้ำมะม่วงก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ได้ยินว่าคุณ 304 นะครับ เริ่มจะขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปทักทายดูครับ คุณ 304 นะครับ กำลังไลฟ์นะครับ ตอนนี้นะครับ รดน้ำให้เขาจักบัวสองบัวเนาะครับ รดน้ำจักบัวสองบัวก่อน ป๊าด ยามมื้อเช้าไหมครับ นึกว่าแต่เฮาสิมาให้อาหารปลาบ่ครับนี่ พี่ครับ พากันมาอออย่างเต็มเลยครับพี่ นึกว่าสิเฮามาให้อาหารบ่ครับนี่ พี่ไหมครับ พากันมาอออย่างเต็ม <laughs> อย่างหลายเลยครับ หนาวๆ แบบนี้ไหมครับพี่ครับ พากันมาอออยู่ครับ มองเห็นบ่ครับ พากันมาอออยู่ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม ที่เข้ามารับชม เข้ามาทักทายเนาะครับผม มื้อนี้ก็ออกมาที่ไร่นาเนาะครับผม อากาศยามมื้อเช้าก็เย็นจักหน่อยเนาะครับผม เย็นนิดนึงเนาะครับผม เริ่มอุ่นแล้วครับตอนนี้ เริ่มจะมีแสงแดดขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะมีแสงแดดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม เพราะว่าก็นานพอสมควรแล้วเนาะครับผม ยามมื้อเช้าอะทักทายเพื่อนๆ สักเล็กน้อยเนาะครับผม ก่อนที่จะไปทำงานเนาะครับ ลองเบิ่งเนาะครับผม ตอนเช้าๆ เนาะครับผมว่า เพื่อนๆ ตื่นหรือยังเนาะครับผม ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ สุผู้สุคนครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยกันสุคนครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ 304 ขอบคุณคุณกินทุกที่นะครับผม และเพื่อนๆ ที่อยู่ด้านบนนะครับผม ขอบคุณครับ